ห้านิสัยนี้นะคะทำแล้วรับรองได้ว่าคนตกหลุมรักแล้วแพ้ทางคุณแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อแรกเลยไม่หึงจนเกินไป พูดง่ายๆอยู่เลเวลระดับกลางนะคะ การในที่เราจะไม่หึงเลยหรือปล่อยปละไปเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องคู่หรือแม้ผู้หญิงนะที่จะ ผู้ชายชอบและหลงเสน่ห์หรือได้คู่ที่ดีต้องมีความหึงบ้างสักเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ใช่แบบเวอร์วังอลังการเนาะ ข้อที่สองคือให้กำลังใจ เป็นคนที่รู้จักเสริมกำลังใจให้กับคนอื่น สามารถให้กำลังใจคนอื่นได้ดีโดยเฉพาะคู่ชีวิตของคุณนะคะ ข้อที่สามค่ะ คือพัฒนาตัวเอง ผู้หญิงที่พัฒนาตัวเองนะ โค้ชจะบอกเลยว่า เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ และที่สำคัญจะประสบความสำเร็จและในหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในจุดใดก็แล้วแต่คนที่พัฒนาตัวเองนะคะ ในอนาคตน่ะ คนจะเห็นค่าและคนจะให้ค่าคุณ และที่สำคัญคือสิ่งที่คุณได้รับคือความสุขทางใจนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนเราจะแพ้ทางคนที่เป็นมิตรกับทุกคน เป็นมิตรกับพ่อแม่ของเขา เป็นมิตรกับญาติพี่น้องของเขา เป็นมิตรแม้กระทั่งคนรอบข้าง พูดง่ายๆคือเจอใครก็เป็นมิตรกับทุกคนนะคะ ในขณะนั้น แต่ไม่ใช่ว่าอุ๊ยเราจะเป็นมิตรไปก่อนหมดเลย อันนี้คือด่านแรกในการเปิดทางให้กับตัวเอง พยายามที่จะแบบว่าเข้ากับคนได้ง่ายอ่ะ แล้วก็ค่อยๆดูว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง ถ้าสมมุติว่าคุณดูแล้วมันไม่ค่อย work มันไม่ค่อยโอเคที่คุณจะไปสร้างสัมพันธ์กับคนคนนี้ คุณก็ค่อยๆปลีกตัวเองออกมา พูดง่ายๆว่าฉลาดในการสร้างความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ แสดงความรักผ่านการการกระทำนะคะ คนเราจะแพ้ทางตกหลุมรักคนที่แสดงออกในเรื่องของความรักผ่านทางการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูดที่อุ๊ยสร้างสวรรค์วิมานเยอะแยะนะคะ อันนี้ก็คือไม่ work เนาะ ถ้าคุณมีห้าข้อนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุยกับใครใครก็แพ้ทางคุณนั่นเอง ทีนี้พอเราเสริมในโลกภายนอกแล้วใช่ไหม เราต้องมาเสริมในเรื่องของโลกภายในค่ะ โค้ชเชมแนะนำบูชาสีผึ้งนะคะ สีผึ้งนี้ผ่านการปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูงที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เร็วมากขึ้นนะคะ เน้นในเรื่องการเงินการงานความรักทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไว อ่ะเดี๋ยวโค้ชเชมจะสาธิตในการใช้นะคะ แตะหน้าผาก จมูก โหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ริมฝีปาก อันนี้คือเราเรียกว่า แตะในเรื่องของการเสริมโหงวเฮ้ง ซึ่งในนั้นจะมีสคริปต์นะคะ ที่โค้ชเอมจะแนบไปให้ในการส่งสีผึ้งไปด้วย คุณจะรู้ความหมายแล้วคุณจะ affirmation กับตัวเองเวลาที่คุณแตะตรงจุดจุดนี้ เราเรียกว่ามันเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดโปรแกรมจิตนะคะ บวกกับสิ่งที่เป็นพลังงานมงคลสูง จะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาให้ประสบความสำเร็จได้ไวมากขึ้น ทีนี้โค้ชเชมจะมาแชร์เนาะเพื่อนเขานะคะที่บูชาไปแล้ว มาเล่าให้ฟัง สีผึ้งที่บูชาไปดีจริงๆเลยค่ะเนาะ เมื่อก่อนแฟนไม่เคยเปย์ จากนั้นเอาสีผึ้งมาใช้ตามสูตรโง่เฮงที่โค้ชให้มาแฟนเปย์ทุกเดือนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ บางคนก็คือสั่งเพิ่มสองกระปุก อันนี้บอกว่าจองอีกสองกระปุกนะคะ อีอีแสดงว่าอะไร มันเป็นการเสริมพลังงานให้กับเราในด้านที่ดีนะคะ เสริมเมตตามหานิยม ใครอยากจะบูชาสีผึ้งรับของนี้ไปเก็บไว้กับตัวเองนะคะ เพื่อเสริมบารมีเสริมมงคลเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง ติดต่อทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะ